แอบดูอยู่นั่นแหละนี่เป็นผม
เอาคลิปไว้ก่อน
ถ่าย
เดี๋ยววางแล้วเนาะ
ผมสูงมากเห็นไหม เนี่ย เสริมหน้าทองนะครับ เจอกันวันที่15ครับพี่15 ตุลา งานไหว้อากงอาม่าของอาจารย์ชิษณุ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อฟ้านะครับพี่น่าจะรู้จักใครติดตาม ใส่เสื้อสีแดงนะครับ เป็นเสื้อสีแดงคอนเทนต์สีแดง เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้คืออาจารย์ยังไม่รู้นะครับว่าเราแบบ คิดว่าน่าจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราไป งาน อาจารย์นะกลับมาได้สักพักหนึ่ง <coughs> แกก็เริ่มรู้ว่าเรามีเพจเรามาทำเกี่ยวกับแนวทางแล้วแกก็มาแซว <coughs> แล้ววันนั้นน่ะ ฮานอยแตก3ตัว ก็คิดดูอ่ะ วันนั้นน่ะแกเข้ามาดูแล้ววันนั้นฮานอยแตก3ตัว ไลฟ์อยู่หน้าหิ้งพระเนี่ยนะเนี่ยหน้าตรงนั้นแหละไลฟ์อยู่ตรงนั้นแหละครับเมื่อก่อนจะเป็นกระดานไว้บอร์ดแล้วแกเข้ามาดูผมก็เขินแกแล้วทีเนี้ย วันนั้นน่ะฮานอยแตก3ตัว ผมก็เลยว่าน่าจะดวง บุญน่าจะสกแกก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ให้ไป เพราะแกจะเสริมดวงให้ <coughs> แล้วก็เหมือนแบบ ผมเรียกอะไรนะแกผมก็ฟังไม่ค่อยถนัดแกบอกว่า เหมือนแบบ ให้ไปแบบ เรียกผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเมื่อคืนที่แกบอกนะให้ไปเหมือนแบบไปเติมดวงอะไรแบบเนี้ยครับอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวแอดมินอ่านนะครับ ไม่เอกคุณสูงหล่อเด่นผมเป็นคนสูง เป็นสมาชิกกลุ่มตาที่ยังไม่ได้กำไรเลยจะขอเปลี่ยนเป็นครีมได้ไหม ส่งไปที่อยู่นานแล้ว ได้อะไรนะเป็นสมาชิกกลุ่มตาที่แต่ยังไม่ได้กำไรเลย พี่จัดคนนี้เขาบอกว่าเป็นสมาชิกกลุ่มตลอดที่ยังไม่ได้กำไรเลยขอเปลี่ยนเป็นครีมแทนได้ไหม ส่งไปอยู่ให้นานแล้วทักมาตอนนี้หน่อยครับ
พัก
เกิดวันอังคารพี่เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารวันที่19นะเกิดเดือนมีนาครับเป็นคนอภัพลักษณ์
พี่เจ็ดติดหลัก
<laughs> เป็นคนอภัพลักษณ์นะครับ เพจ2ชื่อเคนชิเคนอะไรเนี่ยเคนอิชิ วันนี้ไม่ได้ให้หวยไทยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะปล่อยให้นะครับเวลา น่าจะประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง29ประมาณนี้นะ เพราะว่าคนเยอะบอกได้เจ้ามือน่าจะไม่อยู่ในนี้เยอะ
แจ้งลูกเพจด้วยอันไหนใครตกหล่นแจ้งมาในเพจได้เนาะ
ใครตกหล่นแจ้งมาเลยนะ
ครับบางทีมันพวก
ครีมขมิ้นกับ อะไรนะแก้ฝ้าตัวเดียวกันไหมใช่ครับแก้ได้หมดทาตรงไหนมีฝ้าก็ทาที่มีฝ้าแต่มันจะมีครีมอีกตัวหนึ่งที่แก้ฝ้าโดยเฉพาะแต่ครีมขมิ้นก็ใช้ได้แต่คือไม่อยากให้เสียตังค์มาก ซึ่งถ้ามันจะเป็นครีมแก้ฝ้ามันจะเป็นครีมแตงกวาแต่ผมสอบถามแล้วครีมแตงกวาขายไม่ค่อยดีนะครับจะขายไม่ค่อยดีตัวนี้จะขายดีกว่าจะเป็นครีมขมิ้น ใครที่หน้าเป็นฝ้านะก็ลองทาดูนะครับแต่ ครีมตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีใช้ไม่ดีคืนเงินให้400เพราะว่ากระปุกละ200นะครับ กระปุกละ200นะครับ ใช้แล้วหน้าผ่องแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมเอาให้พี่ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ ก็เนี่ย อันนี้คือหน้าที่ผมถ่ายเมื่อเช้านะครับเห็นไหมว่าหน้ามันใสขึ้นนะครับ เห็นไหมว่าหน้ามันดูหน้ามันดีขึ้นหน้ามันใสขึ้นนะครับ มันมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมว่าเนี่ยเห็นไหมว่ารอยดำอ่ะมันลดจางมันจางลงนะครับแต่อันนี้เราปรับแสงพอปรับแสงเห็นไหมครับ มันก็จะเหลือทิ้งรอยไว้นิดหนึ่งนะครับแต่หน้ามันใส เนี่ยคือตอนที่ทาครีม ให้ทาก่อนนอนนะครับ ทา แนะนำก็คือให้ใช้เฉพาะก่อนนอนพอเพราะว่า หน้ามันเปลืองนะครับเดี๋ยวจะเอาหน้าแบบสดๆให้ดูแบบที่แบบไม่ได้ใส่แสง แต่ว่าน่าจะ มันๆหน่อยเพราะว่าเหงื่อแตกนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เอาพัดลมมาจ่อนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่ไม่ต้องดูตานะครับ ตาช้ำมากเลย เห็นไหม โอ้ยตาอย่างช้ำเลยเหมือนผีเลย <laughs> เหมือนผีเลยจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะฝันหลับฝันดีไม่มีดาวนะครับดาวปิดดาวปิดครับไม่มีครับดาววีไม่แจกนะครับเพราะมันเล่นยาก
ดวงเปิดดวง
มันเล่นยากนะครับดาวไม่เปิดนะครับดาวปิดนะครับพี่ดาวปิด ดาวมันเป็นวันแรงงานนะครับ มันเป็นวันแรงงานนะครับ โอเค วันแรงงานของต่างประเทศนะครับซึ่งไม่เปิดนะนี่ มัน close นะครับเห็นไหม close เนี่ยเห็นปะเลขไม่รัน เลขไม่รันนะครับ เห็นไหมครับว่าเลขมันไม่เดินนะครับ พรุ่งนี้เราติดตามนะครับว่าจะปล่อยให้กี่โมงนะครับ เห็นไหมเลขมันไม่รันนะแต่ดาวีไม่อยากให้นะเพราะมันเล่นยากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เรามีโชคกันแล้วนะครับผมก็ ผมไม่อยากให้พี่แบบไปเล่นแล้วนะครับแต่ คือคนเล่นน่ะมันห้ามไม่ได้หรอกแต่ถ้าใครได้แล้วอะครับได้ค่ากับข้าวได้ค่าขนมแล้วอะไม่อยากให้ไปเล่นอีกแต่ถ้าใครแบบที่แบบว่า เล่นเอามันอ่ะอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่อยากให้มีสติในการเล่นเพราะหวยไม่ได้เข้าทุกไม่ได้จะมันจะไม่ได้มาเข้าทุกรอบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะเล่นแล้วหยุดนะครับคือนักลงทุนที่ดีถ้าเล่นแล้วไม่หยุดเนี่ยหมดตูดนะจ๊ะหมดตัวด้วยนะครับหมดตูดด้วยหมดโดนดูดหมดแหละ ไม่มีดาวนะ ขอบคุณพอดีกำลังจะโอนเงินให้ค่ะเลยถามให้แน่ใจขอบคุณค่ะได้บูชาวัตถุด้วย สิ้นนี้ได้อย่างสมใจจริงๆ ขอบคุณไม้เอกค่ะอาจารย์เจนุกแกเสริมดวงทุกเดือนค่ะส่วนมากราคาใช่ตามนั้นเลยนะครับ แต่หลังๆอ่ะผมไม่ได้เสริมนะครับ หน้าขาวอยู่ครับ เอาไปใช้ให้มันขาวกว่าเดิม ผมไม่เล่นแล้วนะครับเพราะว่า ได้แล้วผมได้แล้วนะผมจะไม่เล่นนะครับ เพราะว่าถือว่าผมได้แล้วนะ ถ้าได้แล้วผมก็หยุดเลยนะครับแต่ถ้าไม่หยุดนะหมดแน่นอนเพราะว่า แนวทางมันไม่ได้มาจะมาเข้าทุกรอบนะครับ
ไม่มี
บางทีดวงอาจจะมีฮะ
เอก ของเคนเขาไม่มีออเดอร์ เขาไม่ได้เข้า ระบบ
อ๋อ ก็เขา
เลยไม่ได้
ก็ลองไม่เขาบอกว่าเขา
ไม่เป็นไร
ใช่เขาไม่ได้เข้าลงแต่เขาอยากจะได้ครีมเขาบอกเขาอยากได้ครีม
ได้ครีมใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้
โอเคนะไปแล้วนะสวัสดีเฮงเฮงรวยๆพรุ่งนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้มาชอบหนวดอ่ะ ตอนนี้ TikTok ก็ทำไว้นะแต่ว่าคงจะไม่อะไรหรอกเอาไว้เล่นเฉยๆนะครับเอาไว้สร้างเพื่อความบันเทิงเอาไว้ให้ป้าๆน้ำลายไหล อยากเห็นใครอยากเห็นใครอยากดูเพื่อความบันเทิงก็ไปติดตามได้นะครับใน TikTok นะครับเพราะว่าในเพจไม่อยากจะลงอะไรมากเพราะว่า มันสองแง่สองมุมเดี๋ยวคนที่มันไม่ชอบก็อาจจะพูดแบบมันไม่ดีอะไรแบบเนี้ยก็ไปติดตามใน TikTok เอาถ้าอยากแบบ
ไม่ขึ้น น่าจะเป็นของเอกที
อะไรนะ
เอก
ชื่ออะไร
เค
ไม่ พิมพ์ตรงนั้นไม่ขึ้นพี่ฉัตรต้องหาดูในแชท
ไม่ไอ้ที่มันมีอยู่ในแชท
ไม่พี่ฉัตรต้องให้เขาทักมาก่อน
ทักมาแล้ว
ทักมาแล้วดึงได้
ได้เมื่อกี้พิมพ์ไปไม่ต้องเอาอีกที
ถ้าดึงไม่ได้เราก็ต้องทำแบบระบบไลน์
อ่าระบบไลน์ดีเห็นอยู่ระบบไลน์
ใช่ใช่ใช่บางคนไม่มันไม่ขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร
ไม่แน่
นะขึ้นแล้วเด้งแล้วนะ มันเป็น
เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ
อ๋อเดี๋ยวเช็คให้อะไรเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
6326
เอาเป็น
6326น่าจะอยู่เพจแรกนะอยากน้ำลายไหลก็ไปตาม TikTok เดี๋ยวเช็คให้นะ63อะไรเนี่ย6326น่าจะอยู่เพจแรก
6326ใช่ไหมเดี๋ยวจดไว้
กล่องสุ่มวัตถุมงคล
326เอาเป็นครีมใช่ไหม
อ๋อนี่ไงคนนี้ไงเขาบอกว่าสอบถามค่ะพอดี F กล่องสุ่มอ๋อได้บอกเป็นวัตถุมงคลแต่ว่าได้ครีมไป
ใช่ไหม
ส่งผิดแน่เลยเนี่ยอันเนี้ย
ออเดอร์อะไร
เออใช่
ดูเอกดูเลขออเดอร์หน้ากล่อง
ออเดอร์6326
6326นะ
อือ
โอเคเดี๋ยวแค่
ซึ่งออเดอร์เนี่ยออเดอร์เดี๋ยวส่งให้ใหม่พี่ หรือจะ
ออเดอร์เขาถูกไหม
ออเดอร์ถูกแล้วหน้ากล่องก็เขียนว่ากล่องสุ่มวัตถุมงคล5-7 ชิ้น